เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 3 มกราคม วันนี้ในข่าวรอบค่ำนะครับเรามาเริ่มกันที่ดีลของมาคัสตูรามกับรายงานล่าสุดของรีพับบิก้าสื่อดังของอิตาลีนะครับโดยจากรายงานเปิดเผยว่าตอนนี้ทางกองทัพปีศาจแดงที่ตัดสินใจยื่นข้อเสนอรวมแพ็กเกจแล้วจำนวน 15 ล้านยูโรหรือว่าราวๆ 13.2 ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอซื้อตัวมาคัสตูรามกองหน้าวัย 25 ปีทีมชาติฝรั่งเศสของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักมาร่วมทีมแล้วในขณะที่สื่อเยอรมันอย่างบิลนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทางมาคัสตูรามพร้อมจะปฏิเสธข้อเสนอของนิวคาสเซิลเพื่อเลือกย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดส่วนเรื่องของค่าตัวนะครับก็รายงานตรงกับของรีพับบิก้าสื่ออิตาลีนะครับว่าอยู่ที่ราว 15 ล้านยูโรโดยการเจรจาตอนนี้นะครับยังคงดำเนินอยู่ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมสื่ออิตาลีอย่างรีพับบิก้าออกมารายงานเรื่องนี้นะครับในขณะที่ตัวนักเตะนะเป็นชาวฝรั่งเศสแถมเล่นอยู่ในเยอรมนีนั่นก็เป็นเพราะว่าอิตาลีนะเป็นประเทศบ้านเกิดของมาคัสตูรามนั่นเองครับสำหรับดีลของมาคัสตูรามนะครับส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากเนื่องจากว่ากองหน้าวัย 25 ปีรายนี้นะครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากกับกลัดบักในซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้ว 17 เกมทุกรายการยิงไปถึง 13 ประตูแถมมีอีก 4 แอสซิสต์ด้วยกันนอกจากนี้นะครับเรื่องสัญญานะก็จะหมดกับกลัดบักในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วและหากว่าได้ตัวมาร่วมทีมในราคาราวๆ 12-15 ล้านยูโรในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะสมอย่างมากเนื่องจากว่าตัวตูรามนะเป็นกองหน้าตัวเป้าแท้ๆที่จะสามารถเข้ามาเสริมความหลากหลายในแนวรุกของเราได้อย่างแน่นอนครับและอีกเหตุผลที่สำคัญนะครับด้วยค่าตัวที่ไม่สูงมากนักพอถึงช่วงซัมเมอร์หน้าเราก็ยังสามารถนำเงินก้อนโตนะไปหากองหน้ารายใหม่ที่ตัวเอริค เทนฮากอยากจะได้ตัวเข้ามาร่วมทีมจริงๆเพิ่มเข้ามาทีหลังได้ครับ เรามากันที่รายงานต่อไปกันบ้างนะครับกับดีลของแรนดัล โคโลมูอานี่อีกหนึ่งกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดฟุตบอลโลกนะครับซึ่งปัจจุบันสังกัดสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในลีกบุนเดสลีกาเยอรมนีโดยตามรายงานของเลกิปสื่อดังของฝรั่งเศสนะครับออกมาระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอสูงถึงราว 60 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวกองหน้าวัย 20 ปีรายนี้ไปร่วมทีมนอกจากนี้ครับเลกิปก็ยังได้รายงานเพิ่มเติมนะครับว่านอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ยังมีบาเยิร์นอีกหนึ่งทีมนะครับที่แสดงความสนใจโคโลมูอานี่กองหน้าจากแฟรงก์เฟิร์ตรายนี้ครับ เรายังอยู่กับรายงานของเลกิปสื่อดังของฝรั่งเศสนะครับแต่คราวนี้มาในดีลของวิตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีกันบ้างครับโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้นอกจากแมนยูไนเต็ดนะครับที่แสดงความสนใจโอซิมเฮนไปร่วมทีมแล้วตอนนี้มีเปแอสเชนะครับอีกหนึ่งทีมดังจากฝรั่งเศสแสดงความสนใจเข้ามาซึ่งดีลนี้ของเปแอสเชนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าอนาคตที่ไม่แน่นอนของคิลิยันเอ็มบาเป้ที่อาจจะเลือกย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าครับนอกจากนี้ครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับทางสื่อเลกิปก็มีการคาดกันว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนคือกองหน้าเป้าหมายหลักที่เอริค เทนฮากอยากจะดึงตัวมาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์หน้าเช่นกันครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอีกหนึ่งกองหน้าก็คือเจ้าเฟลิกซ์กับรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับโดยจากรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าเจ้าเฟลิกซ์มีความต้องการจะย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกและกำลังมองหาทีมที่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ซึ่งตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและก็อาร์เซนอลอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการจะได้ตัวเจ้าเฟลิกซ์มาร่วมทีมแต่ทั้งนี้นะครับทางแอตเลติโกมาดริดก็ต้องการเงินราวๆ 18-20 ล้านยูโรทีเดียวกับการยืมตัวครั้งนี้ครับ ยังอยู่กับอัปเดตของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเรามากันที่รายงานเรื่องของดูซานเวลาโฮวิชกันบ้างโดยจากรายงานของโรมาโน่นะครับเผยว่าดูซานเวลาโฮวิชเป็นหนึ่งในลิสต์ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้ความสนใจอยู่แล้วแต่ไม่มีปัจจัยใดๆเลยครับที่จะส่งเสริมให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ในช่วงตลาดมกราคมนี้เลยเนื่องจากว่ายูเวนตุสนะไม่ต้องการขายและทางแมนยูไนเต็ดนะครับก็ไม่พร้อมจะจ่ายเงินมหาศาลด้วยในตลาดรอบนี้ครับ เรามาต่อกันที่รายงานของคริสวีเลอร์นักข่าวดังของ Daily Mail กันบ้างนะครับโดยจากรายงานนะครับเผยว่าหากกองทัพปีศาจแดงคิดจะปล่อยตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้คาดว่าค่าตัวของแม็กไกวร์น่าจะถูกกว่าครึ่งที่แมนยูไนเต็ดนะครับดึงตัวมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วง 3 ปีก่อนที่ราว 80 ล้านปอนด์นอกจากนี้นะครับทางคริสวีเลอร์ก็มองว่าหากแม็กไกวร์จะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดนะครับน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่าจะเป็นตลาดช่วงมกราคมนี้ครับ เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาเน้นย้ำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมองหากองหน้ารายใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาสู่ทีมต่อไปโดยมีข้อแม้นะครับว่าต้องคุ้มค่าตัวที่จ่ายไปทุกปอนด์เท่านั้นครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้ว่าผมมั่นใจนะว่าเราน่ะมีทีมที่ดีมากเลยล่ะเมื่อผู้เล่นทุกคนพร้อมลงสนามแต่ด้วยเกมที่มากมายที่กำลังรออยู่ข้างหน้าผมก็คิดว่ามันก็มีความจำเป็นแหละที่เราต้องเสริมกองหน้ารายใหม่เข้ามาสู่ทีมแต่คุณต้องการคนที่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้มิฉะนั้นแล้วก็เหมือนเป็นการผลาญเงินโดยใช่เหตุนั่นแหละและไม่ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเลยแม้แต่น้อยมันไม่ช่วยอะไรเลยนะหากว่าเราซื้อตัวพลาดจริงๆนอกจากประเด็นดังกล่าวนะครับเอริคนะก็ยังได้เสริมว่าในช่วงตลาดมกราคมนี้ไม่มีทางแน่นอนครับที่เขาจะปล่อยนักเตะในแนวรุกออกจากทีมในเดือนนี้รวมถึงดีลของแอนโทนี อิลังกานะครับที่กำลังได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันอยู่ณขณะนี้ด้วยโดยเทนฮากนะครับได้กล่าวเสริมว่าผมรู้ว่าเรามีผู้เล่นที่ดีมากมายนะภายในทีมและก็รู้ว่าหลายสโมสรสนใจนักเตะที่ไม่ได้เล่นของเราบ่อยนักด้วยแต่ก็อย่างที่ผมเน้นย้ำไปนั่นแหละว่าเราต้องการขุมกำลังนะเราต้องการขุมกำลังในเชิงลึกมากๆด้วยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกในแนวรุกน่ะเราต้องการอย่างมากหลังจากประเด็นดังกล่าวนะครับนักข่าวก็ได้แยบถามเอริค เทนฮากอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงตัวอามัด ดิอาโลที่กำลังฟอร์มร้อนแรงกับซันเดอร์แลนด์กลับมายังสโมสรหรือไม่ครับโดยทางเทนฮากนะครับก็ได้ตอบว่า เราพิจารณาทุกอย่างนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจในเรื่องนั้น เพราะผมไม่อยากจะหยุดกระบวนการของเรา ที่ซันเดอร์แลนด์น่ะเขาดูมีพัฒนาการที่ดีอย่างมากเลยนะ และผมก็มีความสุขอย่างมากด้วยกับเรื่องนี้ แต่หากเราจะตัดสินใจดึงตัวเขากลับมาสู่สโมสรน่ะเขาต้องเป็นนักเตะที่สามารถชิงตำแหน่งตัวหลักของทีมได้ หรือว่าลงเล่นในหลายเกมและสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ด้วย ดังนั้นผมยังคงตอบคุณไม่ได้นะว่าจะเอายังไงกับดีลของอามัด ดิยอโล เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้กันที่คาดการณ์นักเตะของทัพปีศาจแดงในเกมพรีเมียร์ลีกคืนนี้กับบอร์นมัธนะครับด้วยผังคาดการณ์วันนี้นะครับมาจากซามูเอล ลักเฮิร์สหัวหน้ากองบรรณาธิการนิตยสารแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับสำหรับคาดการณ์ในเกมคืนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดจะมาในแผน 4-3-3 นายทวารเป็นดาบิด เดเคอาสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นดิโอโก ดาโลนะครับแบ็คซ้ายเป็นลุคชอ2เซนเตอร์ฮาฟเป็นราฟาเอล วารานและก็ลิซันโด มาร์ติเนส2มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคาเซมิโร่กับคริสเตียน เอริกเซน3ตัวรุกทางขวาเป็นอันโตนี่ทางซ้ายเป็นมาคัส แรดฟอร์ดและตัวรุกนะครับเป็นบรูโน่ ฟาร์นันเดสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นอองโตนี่ มาซิยานครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม